กินแล้วจะชิ่งหนีเหรอ แต่งตัวดีตีเนียนมากินฟรี ป้าน่ะโดนมาหลายครั้งแล้วนะ
อะ เอาอย่างนี้ ป้าเนี่ย ไอโฟน ฉันน่ะ จะเอาวางไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวอ่ะฉันสองคนไปกดเงิน
ป้าขอเงินสดค่ะ
เฮ้ยมันนอกจริงๆเลย ไอโฟน ก็ยังไม่รู้จักอีก อุ้ย อุ้ย ที่ตรงนี้สวยมากเลยไอ อืมไอจอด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 ข้างหน้านู้นเลย
ได้
จอดสิไอ
ได้ครับคุณแจงเดี๋ยวผมจอดตรงนี้นะครับ
อืม ที่สวยมากเลยอะ โอ้ย ไอ ที่ตรงเนี้ย สวยมากๆเลยนะ ติดถนนทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยอะ พี่อะจะกว้านซื้อที่แถวเนี้ย ทั้งหมดเลยไปจนสุดต้นไม้ตรงนู้นเลยไอ
อืม
นี่ไอ ไอไปตามหาหน่อยนะว่าใครอะเป็นเจ้าของที่แถวเนี้ย
ได้เลยครับคุณแจง
นี่ ถ้าไอรู้นะว่าใครเป็นเจ้าของที่แถวเนี้ย พี่ว่าที่สักประมาณห้าสิบไร่ได้
อืม
พี่มีค่าในหน้าให้ไอด้วยนะ
จริงเหรอครับคุณแจง อืมว่าแต่ที่กว้างขนาดเนี้ยคุณแจงจะเอาไปทำอะไรครับ
ระหว่างทางที่ขับรถมา พี่เห็นละแถวเนี้ย ไม่มี shopping mall เลย กันดารขนาดเนี้ย ถ้าเรามาเปิด shopping mall นะพี่ว่าได้กำไรคืนทุนได้ไม่ยาก
อืม น่าสนใจนะครับ shopping mall เนี่ย
ไอ ไอไปจัดการตามหาให้พี่หน่อยนะ แต่ว่าตอนเนี้ย พี่ร้อนมากเลยอะแล้วก็หิวมากด้วย เราไปหาอะไรกินเย็นๆเอาในห้างนะเย็นดี
ได้ครับเดี๋ยวขึ้นรถเลยครับ
โอ๊ยไอ นี่รถเป็นอะไรอะ
เออน้ำมันหมดนะครับคุณแจง
แล้วทำไมไม่เติมน้ำมันมาล่ะ
ลืมอะครับ
โอ๊ยนี่ ฉันหิวตาลายจะเป็นลมอยู่แล้วนะ
ใจเย็นก่อนนะครับคุณแจงตรงนั้นมีร้านนะครับลงไปกินก่อนไหมครับ
อี ร้านเพิงแบบนี้นะจะให้ฉันลงไปกินน่ะ
กินไปก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวเป็นลมจะลำบากเอานะ คุณแจงครับเดี๋ยวเชิญร้านนี้เลยนะครับ
อีไอนั่งได้ไหมเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คให้ นั่งได้เลยครับ
อี ไอ โต๊ะขึ้นลาด้วยอ่ะ
มันก็เป็นธรรมดาของโตนะครับใจเย็นๆครับ ตอนนี้น้ำมันรถเราก็หมดอ่ะกินกินไปก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวค่อยคิดว่าเอาจะเอายังไงต่ออะครับ
แล้วกินอะไรได้บ้างล่ะเนี่ย
ที่นี่มีทางขนมจีนก๋วยเตี๋ยวอืมคุณแจงอยากรับอะไรดีครับ
อะไรก็ได้ไอสั่งมาเลย
ป้าครับ เอาเส้นเล็กหมูสองครับ
ได้ครับรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ใจเย็นก่อนนะครับคุณแจงเดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้ใจเย็นใจเย็น
มาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
เตี๋ยวอร่อยอร่อยนะคะ เชิญทานให้อร่อยนะคะ มีแคบหมูด้วยนะคะ เชิญค่ะ
อันนี้เครื่องปรุงนะครับคุณแจง เป็นครับอร่อยไหมครับ
ป้าคะเก็บเงินค่ะ
ได้ค่ะ สองชามนะคะหกสิบบาทค่ะ
ค่ะ จ่ายบัตรเครดิตนะคะ
คุณแจ้ง
อุ้ยบัตรเครดิตเครดิตอะไร ร้านนี้ไม่มีหรอกค่ะคุณ ขอรับแต่เงินสดอะค่ะ
ร้านแบบนี้ไม่มีไม่รับบัตรเครดิตหรอครับคุณแจง
อ่ะ งั้นป้าสแกนจ่ายได้ไหมคะ
สแกนได้ค่ะ
เอา ไอ แบตหมดอ่ะ ไอมีไหมไอจ่ายให้ก่อน
เออผมก็ไม่มีเงินสดอะครับคุณแจง
เดี๋ยวขึ้น
ในบัญชีก็ไม่มีโอนด้วยครับ
ไอ ทำไมไม่พกเงินเลยเนี่ย
ก็คุณแจงบอกเองนี่ครับว่าไปกับคุณแจงอะไม่ต้องพกเงินสด
อ่ะ ป้า เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวฉันสองคนอ่ะ จะไปกดเงิน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาจ่ายนะคะ
เอาเอาเอาคุณ กินแล้วจะชิ่งหนีเหรอ แต่งตัวดีตีเนียนมากินฟรี ป้าน่ะโดนมาหลายครั้งแล้วนะ ข่าวนะทีวีออกทุกวันเลย
นี่ป้า หน้าตาฉันสองคนเนี่ย เหมือนโจรเหรอ แล้วอีร้านเพิงของป้าเนี่ย ฉันเหมาก็ยังได้เลย
เหมาก็จ่ายมาสิคุณ
นี่ป้าพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปกดเงินมาให้ไง
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง ว่าคุณไปน่ะ แล้วคุณจะกลับมา หลายคนแล้วบอกอย่างเงี้ย ไปแล้วก็ไม่เห็นกลับมาจ่ายสักที
คุณเขารวยอะป้าไม่ต้องกลัวเขาโกงหรอก
รวยก็จ่ายมาสิคุณ
ป้านี่ อ่ะ เอาอย่างนี้ ป้าเนี่ย ไอโฟน สิบสอง Pro Max นี่ เห็นไหม โทรศัพท์เนี่ยนะ ฉันน่ะ จะเอาวางไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวอ่ะ ฉันสองคนไปกดเงิน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเอาโทรศัพท์คืน ไป
โอ้ยไอโฟนไอโฟนอะไรไม่รู้จัก ป้าไม่เอาหรอกค่ะ ป้าขอเงินสดค่ะ
เฮ้ย ป้านี่ มันนอกจริงๆเลย ไอโฟน ก็ยังไม่รู้จักอีก
เอาไงดีครับคุณแจง
อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้ เอานี่ ป้าเห็นไหม นี่เห็นไหม กุชชี่ กระเป๋าแบรนด์เนม ฉันน่ะ เอาวางไว้นี่เลย เอาวางไว้นี่นะ แล้วเดี๋ยวอ่ะ ฉันไปกดเงิน แล้วเดี๋ยวกลับมาเอากระเป๋าคืน
ไม่เอาค่ะไม่เอายังไงคุณก็ต้องจ่าย ถ้าไม่จ่ายก็ไปไม่ได้ค่ะ
ป้า นี่อะไรเนี่ย ไอโฟน ก็ไม่รู้จัก กุชชี่ก็ไม่รู้จัก แบรนด์เนมอ่ะป้า โอ้ยมันนอกจริงๆเลย สมแล้วที่อยู่ห่างไกลความเจริญแบบเนี้ย นี่พูดไม่รู้เรื่องเลยนะ
ป้าขอเงินสดค่ะ
เงินสดฉันจะเอามาจากไหนล่ะ ก็บอกว่าไม่มี แบตหมดเนี่ยเห็นไหม
เอาผู้ใหญ่
ป้า
ผู้ใหญ่มาก็ดีแล้วค่ะ
เอะอะเสียงดังอะไรกันอะ
เนี่ยสองคนนะมิจฉาชีพมากินก๋วยเตี๋ยวป้าแล้วไม่มีตังค์จ่ายอ้างว่าไม่มีตังค์จ่ายแล้วก็จะไม่จ่ายให้ป้าน่ะ
อีกแล้วเหรอป้ามิจฉาชีพอีกแล้วเหรอเอ้าทำไมทำอย่างเงี้ย
เอานี่ ฉันไม่ใช่มิจฉาชีพนะ ฉันบอกว่าฉันไม่มีเงินสด นี่ ฉันจะเอา ไอโฟน เนี่ย กับกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ย กุชชี่เนี่ยให้ป้าไว้ แล้วเดี๋ยวฉันจะไปกดเงินแล้วเอามาคืนป้า ป้าก็ไม่ยอมไม่ยอมอยู่ท่าเดียวนั่นแหละ
ป้า
ยังไงฉันก็ไม่ยอมละค่ะผู้ใหญ่คำก็บ้านนอกสองคำก็บ้านนอก คนบ้านนอกอย่างฉันน่ะไม่เคยไปโกงใครนะคุณ
เอ้าป้ามาว่าฉันอย่างนี้ได้ไงอะ
เอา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  ป้า เราจะเอายังไงเขาไม่จ่ายตังค์เขายังไม่มีเงินนะป้าป้าจะเอายังไง
ไม่จ่ายตังก็ไปล้างจานให้ป้าใช้หนี้ป้าสิ
เอาไปล้างจานได้ไหม
โอ๊ยฉันไม่ล้างจานหรอกนะ อยู่บ้านฉันยังไม่เคยทำเลย
เอา
แล้วคุณจะล้างจานหรือว่าจะไปโรงพักกับป้า ถ้าคุณไม่ล้างจานคุณก็ไปกับโรงพักกับป้าไปไหม
เอางั้นก็ไปโรงพักปะ
ไม่เอานะ
คุณแจงไปล้างจานเถอะครับ ถ้ารู้เรื่องถึงไหนอายถึงนั่นเลยนะครับเรื่องคดีความโกงก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อ่าใช่ คุณ ฉันจะบอกอะไรให้นะ แถวเนี้ย เขาไม่สนใจหรอกกระเป๋าแบรนด์เนมของคุณหรือ ไอโฟน ของคุณน่ะคนแถวเนี้ยเขาทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมีเงินสดซื้ออาหารไปก็แค่นั้นแหละคุณ คุณจะเอายังไง สรุปว่าคุณจะไปโรงพักหรือคุณจะล้างจาน
โอ๊ย ล้างจานก็ได้
อ่ะล้างจานก็ไปดีเหมือนกันน่ะไปโรงพักอะเรื่องยาวไปยังไม่ได้กลับบ้านหรอกวันเนี้ย
ล้างไปก่อนคุณแจง
อ่ะป้าไปล้างจานเขาจะล้างจานตรงไหนป้า
มาเลยค่ะมาทางนี้เลยค่ะมาล้างจานให้ป้าซะดีๆนะคะ
อ่ะ
ยอมเขาเถอะ
นี่นี่จานเนี่ยล้างให้หมดเลยนะแล้วล้างให้สะอาดด้วยนะคะ
อี ไอไอไอไปล้างไป ไปล้างก่อนเลยไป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 
โหคุณแจงครับจานเยอะขนาดนี้อ่ะเราต้องช่วยกันสิครับจะได้เสร็จไวๆอ่ะ รีบ รีบล้างเลยครับรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยครับเร็ว
โอ้ย
เอาไปสิคะคุณ ช่วยกันจะได้เสร็จไว
ๆมาครับคุณแจง
เอาวะ ไอ้อย่าอย่าอย่าให้มันโดนฉันส
ขอโทษครับขอโทษครับ
ิ อ่ะเอาเทเทเท
นี่คุณฉันจะบอกอะไรให้นะ บ้านนอกอย่างเงี้ยสถานการณ์ตอนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น ไอโฟน กุชชี่ ก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้แล้วล่ะ
เอาไอรีบล้างเลยฉันอยากกลับจะแย่อยู่แล้วเนี่ยเร็วๆสิอ่ะเทเทเท
เป็นไงล่ะบ้านนอก
โอ๊ย นี่ เหม็นน่ะ เอาเทสิเทเท เททิ้งเลย